สบายดีท่านผู้ชม มาพบกับสาวยูอีกครั้งเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ช่องสาวยูมหาชัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้สาวยูก็ไปหาหน่อไม้ท่านผู้ชม ตอนเช้าเก็บผักนี่ ผลงานสาวยูจะให้เบิ่ง หลังจากล้างน้ำอยู่ลำห้วยแล้วเนาะ ได้หน่อไม้ หน่อไม้ธรรมชาตินี่แหละ ไปเก็บผักพอดีเห็นหน่อไม้ก็เลยเอาพร้า เสียดายบ่มีเสียม เอาพร้าไปฟัน อันนี้เอิ้นว่าผักอีมี่ท่านผู้ชม ภาษาบ้านสาวยูมันมีแต่ฤดูนี้ ฤดูเดียวได้กินปีละครั้งเนาะ แกงใส่หอยก็ได้นี่ ลวกกินก็แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ เบิ่งผลงานสาวยูนี่ท่านผู้ชม เบิ่งเอาผลงาน เพื่อสิได้หน่อไม้นี่ เบิ่งเอาผลงานสาวยูนี่ท่านผู้ชมเอ้ย ทุกข์ลำบากยาก แกงหน่อไม้ธรรมชาติเลย แซ่บเลยนี่ท่านผู้ชมเอ้ย หลังจากล้างน้ำอยู่ลำห้วยเรียบร้อยแล้วเนาะ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ละ ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาเขาเจ้าดูดน้ำ ว่าจะไปเก็บหอยสิได้เก็บอยู่บ่ เก็บก็ยังบ่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งดอก เพราะว่าบ่มีคนจับกล้องให้เนาะ คือขนาดหาหน่อไม้นี่กะบ่มีคนจับกล้องให้ มันก็เลยบ่ฮู้ว่าได้ไปใดหาไปใดท่านผู้ชมเอ้ย เป็นจั่งซั้นล่ะ เด้ สายน้ำลำห้วย สาวยูมาอาบน้ำอยู่นี่แหละท่านผู้ชม อาบน้ำล้างหน่อไม้อยู่นี่ นั่นคือไฮ่นาชาวบ้านเขา ผู้ดำผู้แล้วผู้บ่แล้วอึกกระทึก น้ำมันบ่พอกัน ก็หน่อไม้ก็แห้งแล้งบัดนี้แหละ สาวยูไปหาค่ะ แต่มันใกล้แคมมันก็เลยซุ่มเนาะ เลาะเบิ่งนาเขาเจ้า เลาะเบิ่งนา บรรยากาศตอนเช้า สวยแล้ว ตอนนี้ก็ 8 โมงเช้าแล้ว สาวยูตื่นแต่ 5 โมงพู้นแหละ ตั้งแต่สะลุงว่าตื่นลุกนึ่งข้าวเนาะ สาวยูออกมานอนนำนาชาวบ้านเขาเจ้า เอามานอนกานกบกานเขียดกานจีนาย มันอาจจะแดดได้ท่านผู้ชมเอ้ย ไปย่างไปเถียง เถียงที่สาวยูนอนนะ ไปเบิ่งนำกัน แต่ละปีเลยเราปลูกหลาย เครื่องปลูกหมากแตงหมากถั่วเนาะ ปีนี้แหละ แบบน้ำมันบ่พอเด้ท่านผู้ชม นาหลายเจ้าก็บ่มีน้ำอะนะ ยะน้ำกันก็เลยเราเลยบ่ได้ปลูก อันนี้หมากถั่วหมากแตง หมากอึแล้ว อันนี้ก็มัน มันแล้วเอาขุดมาแล้วมาตากอยู่พี้ จะไปดำหน้าเนาะเขาบ่ นะเพิ่นมานะเพิ่นเนาะ เออ พอดีโหมเย็นแต่ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เฮาได้หน่อไม้ได้เสียดายเฮาบ่ได้เอาเสียมไป
นี่นะ
บ่ได้จบเจือเบิ่ง
โอ้ยเพชรเข็มโน
บ่ทางนั้นได้
เวลาในตรง
แคมนองตัวเด้อ
นี่องค์นี้แหละ
มีติ
ดอกแต่มีเลยหอยแดงได้
เออเจ้าน่าจงไปหา
อันนี้
เด้จะเบิ่งนู่นก็สวยอยู่
เออ
เกณฑ์เฮามีอันนั้นแฮงเต็ก
มีเสียมเนาะ
เสียดายจังวะ เฮาบ่มีเสียม
เออเสียมก็มีตัวบุกไป
เพิ่นไปเอาซ้ำ
เออ
มานะผู้ใดนางงาม
มาในพวก
กินน้ำก็ มีบ่น้ำกินแถว
เด้น้ำมันตุกน้อยพอ ว่าเอาน้ำให้ป้านางเนี่ย
เชยลูกเอามาเอาน้ำให้ป้ากินเนี่ย
เยี่ยนจะเจาะให้ป้าเด้อ เยี่ยนจะเจาะให้ป้าเนี่ย เออ
ยินเป็นอยู่บ่ ใหญ่แล้วไปเห็นเพิ่นโดน
เออ
เต็มจอกแล้ว เบิ่งหนูเต็มบ่ขอบใจเด้อโอ้ยล้นเพื่อๆขอบใจขอบใจได้กินน้ำหลาน
ไปเขาที่ได้กินนี่
เข้มหน้าสองชามก่อนแล้วเฮาเก็บผัก
น้ำไข่ในโชนซึมใส่เนาะมันป่งแล้ว
อู้
นี่ไปหา นี่ไปหา
น้ำซึมมันเลยป่ง เสียดายฮะโอ้จะเอาเสียมา ไปเสาะเบิ่งคักๆว่านเขาก็เอาหอยเขาเอา ไปเลาะเก็บหอยบัดนี้ เข็นดุสิพอได้กินเนาะ หน่อไม้หน่อแมงอึดสั่งผักมีสี่ซอม เก็บเอาอยู่ตามบ้าน ซื้อแต่เกลือกับแป้งนัวแล้วก็แล้วเลย อย่างอื่นเพิ่นซื้อพาง ปูปลาก็พอได้กินซ่อนตามหนอง ค่ะมันมีหนองเลยนะท่านผู้ชมมีหอยพร้อมมี ป่าพอได้กินนั่นแหละ ผักกระปุอยู่นี่น้ำมื้อนี้ไหลแห้งแน่มื้อนี้
มื้อนี้เนาะ
ตอนเช้ามื้อนี้เขาคนยังเพิ่นเอาหลายสงสัย เจ้าเชื่อโพดผัก เจ้าน้อยเฮาสิปิดดองมาอื้อพอดีเลยใส่แกงหน่อไม้ตอนเที่ยงออกเมื่อ โอ้แดดเหลื่อมกองท่านผู้ชมมันมันอยู่ เก็บดอกมาอื้อก่อน โกหมกเพชรละ ดอกมาอื้อแกง กองก็เหลื่อมแล้วบ่งามแล้ว แดดส่องเนาะ หาเลาะเก็บมาอื้อได้ท่านผู้ชมเก็บดอกมาเก็บหมาก เราไปเอาอันนั้นล่ะ เออเสียขอโทษขออภัยเด้อถ้ากองบ่งามกะ เฮ็ดจังได๋ซะ ผู้ ผักอันนี้นะ แต่ละปีเจอ เต็มหมดแถวนี้เราปลูก แต่ละปีเต็ม ฮะ หาผักบัวมีอยู่ เฮากับปลูก คือเดียว พอได้แก้ไขไปปากคนเดียวนี่แหละ ใส่แกงหน่อไม้ท่านผู้ชมเอ้ยมันละ เก็บผักก่อน ยอดเหลืองๆนะยอดมะอึ ภาษาไทยเอิ้นว่าหมากผักทอง ฟักทอง เอิ้นแล้วท่านนะเท้าเท้า เห็นอะไรเห็นอะไร โหดพักแล เอิ้นหาแต่เท้า ผู้ดีเป็นโฮมท่านผู้ชมบ่อนมานั่งตอนเที่ยงนี่ ไว้ในอยู่แนวกิน คักแต่แท้ สาวยูก็มานอนน้ำนี่แล้วเมื่อคืนนี่น้ำเที่ยงอยู่เที่ยงนี่ละ ป้าบรรยากาศสุดๆเลย กลางคืนมาเย็นเย็น เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหว กลางคืนมานะท่านผู้ชม แท้ได้ เบิ่งเสียงจักเขาดูดน้ำ ชาวไร่ชาวนาเขาพากันดูดเอาน้ำขึ้นใส่นาเขาเนาะ ไปเก็บหอยแบบนี้หลังจากได้พักครบแล้ว โอ้จูดขี้เหงื่ออนามัยขนาดเนาะ อันนี้คือผลงานชาวยูเพนำไปการเมื่อคืนนี่ จีหล่อจีนายนี่ ไปการเมื่อคืนเนาะพอมานอนการ เอ้าท่านผู้ชมชาวยูกะ คลิปนี้ก็อาจจะบ่ละเอียดอาจจะบ่ งามบ่จะแจ้งบ่ได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ จังใดก็เป็นกำลังใจให้สาวยูอย่าลืมเข้าไป ติดตาม ช่องสาวยูมหาไส้ด้วยท่านผู้ชมด้วยเป็นอีกช่องหนึ่งละ เพราะว่าช่องนี้มันเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาละสาวยูก็แก้ไข บ่ได้ ก็เลยตั้งช่องใหม่นับหนึ่งใหม่ซ้ำกับ อีสั่งเอาซื้อตอนนี้ มีค่าเท่ากับศูนย์เลยนะตอนนี้สาวยูเฮ็ดผ่านมา3 ปีผ่านมาเนี่ย เอาขอมกขอบใจหลายๆเด้อเป็นกำลังใจให้สาวยูแน่